ครับวันนี้เรามาดูรถ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ อาการสตาร์ทติดยากนะครับ เราก็จะทำการเอาหัวฉีดนะครับของตัวรถนะครับ ไปตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้เราถอด ชุดรางหัวฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกหัวฉีดนะครับ ลองกันดูครับ ถอดนะครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ จะขวางทางในส่วนของการดึง นะครับรางหัวฉีดออกมานะครับจำเป็นจะต้องมีการถอด เรือนลิ้นเร่งนะครับ ยกออกมานิดนึงนะครับ เราถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ เราจะทำการ แยกหัวฉีดแต่ละหัวนะครับ เพื่อนำไป ตรวจเช็คการฉีดและก็ทำการล้างนะครับ เมื่อเราถอดหัวฉีดแยกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของการ เข้าเครื่องทดสอบนะครับ ว่าหัวฉีดเรานั้น การฉีดมีการรั่วซึมทนแรงดันและก็แรงในการฉีดเป็นฝอยละอองหรือไม่ รวมถึงปริมาณในการฉีดแต่ละหัว เท่ากันหรือไม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ เครื่องทดสอบนะครับ สามารถทดสอบในส่วนของเพิ่มความถี่เพิ่มความเร็วในการฉีดการยกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบฉีดเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
รั่ว ฉีดแห้งมันเลยนี่
หลังจากการทดสอบนะครับ เราเห็นได้ว่าปริมาณในการฉีดนั้นเท่ากันและ หลังจากทำการสั่งหยุดฉีดนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่มีการหยดนะครับ หยุดฉีดทันทีนะครับ ก็ถือว่า
กันเลย
หัวฉีดเรานั้นสามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นการทดสอบหัวฉีดเบื้องต้นนะครับ
หลังจากที่เราเอาหัวฉีดไปเช็คนะครับหัวฉีดก็ปกตินะครับเราก็มาวัด
ก็ถือว่าหัวฉีดนี้ใช้ได้ครับ
แรงดันปั๊มนะครับ วัดแรงดันปั๊มนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.3 นะครับ 0.35 3335 นะครับ เมกะปาสคาล นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 3 บาร์นะครับ ก็ถือว่าแรงดันปกตินะครับ ครับตอนนี้เราทำการสตาร์ทนะครับ แรงดันน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 บาร์นะครับ 3.5 บาร์หรือ 0.35 เมกะปาสคาลนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานปกตินะครับ ตอนนี้หลังจากไปเช็คหัวฉีดมานะครับ หัวฉีดก็ปกตินะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าหลังจากเราจอดทิ้งไว้ประมาณสัก 2 ชั่วโมง แรงดันจะตกหรือไม่ตกนะครับ ตัวนี้แรงดันประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ครับพูดเนี่ยตรงนี้อยู่แล้วดับเครื่องก็ได้ดับเครื่องหน่อยนะครับเราดับเครื่องนะครับ ดูแรงดันจะตกไหมครับ แรงดันตกมานิดนึงนะครับ อยู่ประมาณ 3 บาร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากทิ้งไว้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ